รายการ 5 เช้าเม้าท์ใหญ่เนี่ยนะคะ ขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมและผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยร่วมทำนะคะ เป็นกฐินธรรมสามัคคีนะคะ วัดศรีทองธรรม ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นกองกฐินตกค้างค่ะกองนี้นะคะ จะทำไปทอดวัดที่ไม่มีเจ้าภาพจำนวน 10 วัดค่ะ รวมเป็น 10 กองกฐินนะคะ โดยจะทอดกฐิน ที่วัดศรีทรงธรรม ในวันที่ 18 ตุลาคมนะคะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนะคะ ก็ประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพบุญกฐินธรรมสามัคคีก็สามารถร่วมโอนเงินทำบุญได้นะคะ ที่บัญชีวัดศรีทองธรรม ธนาคารกรุงไทย สาขาหนองหาน บัญชีนะคะเลขที่ 672804780 8เนี่ยนะคะถือเป็นบุญใหญ่ที่ผู้สามารถหลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถร่วมบุญในกองกฐินตกค้างนี้ได้นะคะจำนวนทั้งสิ้นคุณผู้ชมคะ10 วัดค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะที่สนใจเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ เบอร์ก็ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
10 กองเองกองตกค้าง
10 กอง 10 วัดใครอยากร่วมทำบุญกับ
10 วัด
5 เช้าเม้าท์ใหญ่ก็เรียนเชิญได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ